สวัสดีค่ะ วันนี้ก้อยกับอารีพวกเราก็ได้ถูกรับเชิญมางานแต่งงานงานนี้ก็คืองานแต่งของน้องชายของเพื่อนที่ทำงานของอาริฟค่ะ
พวก งาน
งงไหมคะเพื่อนคนนี้สนิทกับอาริฟมากน้องชายของเขาก็เหมือนกัน
คือ น้อง
อาริฟก็รู้จักแล้วก็สนิทกันพอสมควรเลย นี่ไงคะผู้ชายที่ใส่สูทสีดำผมยาวนั่นไง ก็คือเพื่อนของอาริฟ ส่วนสาวชุดแดงก็เป็นเพื่อนที่ทำงานของอาริฟเหมือนกัน นางก็ถูกเชิญมา นางก็เลยเอาแม่มาด้วย เนื่องจากบรรยากาศงานแต่งที่เต็มไปด้วยความรักแบบนี้เลยทำให้พวกเราสองคนซาบซึ้งไปด้วย อาริฟก็เลยเอามือกล้วยไปจุ๊บซะงั้น อาริฟอาริฟไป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 เต้นรำกับเขากัน แต่อาริฟน่ะก็อายไม่ยอมออกไปตลอดเลย ถ้าไม่ใช่งานของครอบครัวน่ะ หลังจากที่บ่าวสาวเต้นรำเปิดฟลอร์กันเสร็จแล้ว หญิงชายในงานก็จะต้องออกมาเต้นรำร่วมกับบ่าวสาวด้วยเพื่อเปิดงานค่ะพอเต้นรำเสร็จก็ถึงเวลาตัดเค้กแล้วก็แจกเค้กให้แขกในงานได้รับประทานกันทุกคน เค้กที่ตัดน่ะไม่ใช่เค้กจริงนะคะ เขาก็ตัดพอเป็นพิธีเฉยๆ ตัดเสร็จก็เข็นไปเก็บเหมือนเดิมจ้า พอตัดเค้กเสร็จแล้วบ่าวสาวน่ะก็จะต้องกินเค้กก่อนชาวบ้านชาวเมืองเขา กินเค้กเสร็จก็ดื่มน้ำหวานตามไปด้วยจะได้ไม่ติดคอค่ะ แต่ตอนนี้เขายังไม่แจกเค้กให้แขกนะคะ เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งก่อน เดี๋ยวรอให้บ่าวสาวเนี่ยได้ออกมาเต้นรำให้แขกดูสัก2-3เพลง ตอนนี้ถ้าแขกคนไหนอยากเต้นก็ออกมาร่วมเต้นกับบ่าวสาวได้เลย ออกไปเต้นยืดเส้นยืดสายกันก่อนได้เลยจ้า ตอนนี้ก็ยังไม่เข้าสู่โหมดการเต้นแบบจริงจังนะคะ ตอนนี้ก็แค่เต้นเบาๆ เต้นแบบเปิดงานไปก่อน ว้าว เจ้าสาวก็คือสวยมาก หุ่นดีหุ่นนางแบบแบบสุดๆ ส่วนเจ้าบ่าวก็หล่อค่ะมี character คนที่มัดผมแล้วก็ใส่เนคไทผูกโบนะคะก็คือเจ้าบ่าว มองผิวเผินเจ้าบ่าวกับพี่ชายทั้งหน้าทั้งหุ่นก็คือเหมือนกันมาก แถมก็ยังไว้ผมยาวเหมือนกันอีก ลูกพี่ลูกน้องเขาน่ะก็ไว้ผมยาวเหมือนกันกับเขาแทบทุกคนเลยค่ะกล้วยก็เลยถามเพื่อนของอาริฟว่าทำไมครอบครัวคุณถึงไว้ผมทรงนี้กันล่ะ มันเป็นทรงผมประจำตระกูลหรือว่ายังไงอะคะ เพื่อนของอาริฟก็เลยบอกว่า โอ้โห มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับเทรนนี้ผมเป็นคนเริ่มทำก่อนทุกคนในครอบครัวเลย คนอื่นนะก็มาก๊อปปี้ผมทั้งนั้น อ๋อ เข้าใจได้ก็เพราะว่าคุณน่ะหล่อสุดในบ้าน คนอื่นน่ะก็เลยอยากหล่อเหมือนคุณใช่ไหมล่ะคะ ใช่แล้วล่ะครับ <laughs> แล้วก็มาดูฝั่งเจ้าสาวบ้าง เจ้าสาวน่ะก็มีน้องสาวนะคะ ผู้หญิงชุดดำที่สูงๆสวยๆที่เต้นอยู่นะคะ ลูกสาวบ้านเนี้ยน่ะเขาก็คือสวยหุ่นดีหุ่นนางแบบมาก ดูสิคะกล้วยน่ะเรียกน้องของเจ้าสาวว่าซุปเปอร์โมเดลกล้วยน่ะชอบนางมาก แล้วก็อิจฉานางด้วยแหละ ทั้งหน้าทั้งหุ่นก็คือเลิศให้คะแนนเต็มร้อยไม่มีหัก คือนางน่ะน่าจะสูงที่สุดในงานแล้วนะคะ ตอนที่นางเดินไปเดินมาภายในงานน่ะ ก็คือเหมือนนางเดินอยู่บนแคชวอล์กยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ในระหว่างที่บ่าวสาวแล้วก็แขกส่วนหนึ่งในงานกำลังเต้นกันอย่างสนุกสนานอยู่นั้น ในที่สุดเด็กเสิร์ฟก็ได้เอาเค้กมาเสิร์ฟให้กับแขกทุกคนภายในงานสักที ก็จะมีเค้กแล้วก็มีถั่วกินเล่นด้วยนะจำได้ไหมคะว่าเมื่อกี้นะบ่าวสาวตัดเค้กสีขาว แต่ว่าเราก็ดันได้เค้กช็อกโกแลตมาซะงั้น <laughs> อ่ะนี่ครับอารีฟกินถั่วเล่นไปก่อนนะ ส่วนเค้กช็อกโกแลตน่ะก็อร่อยดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่ากล้วยก็มีข้อสงสัยอย่างหนึ่งอะค่ะทำไมเด็กเสิร์ฟที่ตุรกีน่ะเขาคัดหน้าตาหรอ คือคนไม่หล่อน่ะทำอาชีพนี้ไม่ได้ใช่ไหมดูสิคะเด็กเสิร์ฟแต่ละคนนี่ก็คืออ่ะดูเอาแล้วกันนะคะ คือกล้วยน่ะก็พูดเยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่าแถวนี้น่ะเจ้าที่แรง ง ต่อไปก็ถึงเวลาติดเงินติดทองให้กับบ่าวสาวแล้วเว้ยน่ะชอบประเพณีนี้ของตุรกีมากเลยนะใครให้เท่าไหร่ก็จะได้เห็นกันจะๆไปเลยค่ะ ดูค่ะ เพื่อนของอาริฟน่ะนางจะแกล้งน้องชายด้วยการเอาเงินสมัยก่อนไปติดให้น้องแทน แต่ถ้ามันใช้ได้สมัยเนี้ยเงินนี่ก็คือเยอะมากเลยนะคะ หลังจากต่อแถวมาสักพักก็ถึงตากล้วยกับอาริฟมาติดเงินให้กับบ่าวสาวแล้วกล้วยน่ะจะติดให้เจ้าสาว ส่วนอาริฟน่ะจะติดให้เจ้าบ่าว แต่ปกติหนึ่งครอบครัวเขาก็จะติดให้คนเดียวก็ได้นะ หรือว่าจะติดแยกแบบเราก็ได้ค่ะ ไม่มีกฎตายตัว ติดเงินเสร็จก็ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกกันอีกแล้ว ถัดจากเราไปก็จะเป็นแม่สาวชุดแดง แล้วก็พี่ชายของเจ้าบ่าวเขาก็จะมาติดเงินให้กับบ่าวสาวด้วย ติดเสร็จก็ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกกันอีกแล้วจ้ากล้วยน่ะชอบแม่สาวชุดแดงมากเลย คือนางตลกแล้วก็ friendly มาก ทั้งนางแล้วก็คุณแม่ของนางเลย คุณแม่ของนางน่ะชอบกล้วยแล้วก็เอ็นดูกล้วยมาก คุยเก่งกันมากเลยอ่ะสองคนนี้ ปกติเวลามางานแต่งกล้วยจะเบื่อมากเลยนะคะ แต่วันนี้ก็คือสนุกเพราะว่ามีคนชวนคุยตลอด ในงานแต่งเวลาที่เราถ่ายภาพร่วมกับบ่าวสาว พนักงานในห้องจัดเลี้ยงเขาก็จะรีบปริ้นภาพแล้วก็เอามาใส่กรอบ จากนั้นเขาก็จะเอามาขายให้แขกภายในงานด้วยค่ะ เผื่อว่าใครจะอยากเก็บภาพไว้เป็นที่ระทึกกัน คุณแม่ของแม่สาวชุดแดงน่ะก็เลยซื้อเอาไว้ น้องพนักงานน่ะก็คือขายเก่งมาก นางก็เอาภาพไปถามทุกโต๊ะเลย แต่ว่าถ้าใครไม่อยากซื้อน่ะก็ไม่เป็นไรนะคะ เขาไม่ได้บังคับซื้อค่ะ พอแขกทุกคนติดเงินติดทองเสร็จบ่าวสาวก็จะต้องเดินออกไปจากห้องจัดเลี้ยง เพื่อไปยังห้องรับรองอีกห้องหนึ่งเพราะว่าจะต้องเอาเงินเอาทองไปเก็บค่ะ เห็นไหมคะ เงินทองทั้งหมดก็คือจะอยู่ในตัวบ่าวสาวเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องใส่ซองให้ยุ่งยากเลย พอบ่าวสาวเอาเงินเอาทองไปเก็บแล้วก็ได้พักผ่อนสักครู่ เขาทั้งสองคนก็จะต้องกลับมาในงานเลี้ยงอีกครั้ง เพื่อมาเต้นเต้นเต้นแล้วก็เต้นเต้นไปจนกว่างานเลี้ยงจะเลิกเลยค่ะ เพื่อนของอาริฟคนนี้เขานิสัยดีมากๆเลยนะคะ น่ารักอารมณ์ดีสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นผู้ชายอบอุ่นกันเลยทีเดียว ใครอยู่ใกล้ได้คุยด้วยก็จะมีความสุข แถมเขาก็ยังโสดด้วยนะ แวะมาคุยกับอาริฟแป๊บหนึ่งก็ต้องรีบกลับไปเต้นเป็นเพื่อนน้องชายต่อละ ตอนนี้ทุกคนก็จะเข้าสู่โหมดเต้นกันอย่างจริงจังแล้วนะ ว้าว พ่อของเจ้าบ่าวก็เอาเงินมาโปรยเยอะแยะเลย คือที่คุณพ่อโปรยเงินเนี่ยก็ไม่ได้มีความหมายอะไรพิเศษหรอกนะคะ โปรยแค่ให้เป็นสีสันในงานเท่านั้น พอโปรยแล้วน่ะ คนที่จะต้องมาเก็บก็คือพนักงานในห้องจัดเลี้ยง แต่ว่าเด็กๆก็ดันวิ่งมาเก็บด้วยซะงั้น เด็กๆก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะคะเขาเห็นเงินน่ะเขาก็รีบวิ่งมาเก็บแค่นั้นเอง ดูสิสนุกกันใหญ่เลย การเต้นของคนตุรกี เขาก็จะเต้นสไตล์กางปีกดีดนิ้วพร้อมบินแบบนี้ละค่ะ มันเป็นวัฒนธรรมการเต้นของบ้านเขาท่านี้ก็คือท่าพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องเต้นได้ ถ้ามีเพลงเปิดขึ้นที่ไหน ทุกคนก็จะต้องเต้นท่านี้ก่อนเลย โดยอัตโนมัติ แต่ว่ามันก็จะมีท่าเต้นอื่นเหมือนกันนะ ที่มันเป็นท่าฟรีสไตล์น่ะ แต่ท่านี้ก็คือท่าเต้นในตำนาน เป็นท่าเต้นยอดฮิตตลอดกาลนั่นเอง เวลาเต้นน่ะจะต้องมีเสียงดีดนิ้วด้วยนะ นั่นล่ะค่ะก็คือคนที่เต้นถูกต้องที่สุดตามท่าเต้นเป๊ะกล้วยน่ะเห็นเขาเต้นสนุกดีก็เลยอยากออกมาเต้นบ้าง คุณแม่ของสาวชุดแดงก็เลยอาสาพากล้วยออกมาเต้นค่ะ คุณแม่แกน่ะอารมณ์ดีมาก ดูสิคะแกเต้นสนุกสุดๆ อีกอย่างนะที่กล้วยอยากออกมาเต้นก็เพราะว่ากล้วยน่ะอยากหัดเต้นเอาไว้ เพราะกล้วยน่ะเต้นไม่เป็นเต้นไม่ได้เหมือนเขาค่ะ ปีกกล้วยน่ะมันไม่กาง นี่ก็พยายามเต้นแบบกางปีกแล้วนะ ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ เดี๋ยวจะต้องไปเต้นที่งานน้องชายอาริฟอีก น้องน่ะจะต้องแต่งงานอีกตั้ง3คนแน่ ก็หัดไปเรื่อยๆ ตามงานแต่งแบบนี้แหละแม่สาวชุดแดงนางก็ยังอารมณ์ไม่จบ นางก็เต้นจนนาทีสุดท้ายก่อนจะกลับบ้านเลย ย นางไม่ได้เมานะคะ เพราะว่างานแต่งไม่มีแอลค่ะ คือพวกเราน่ะไม่ได้อยู่จนจบงานนะคะ แต่ก็อยู่กันนานพอสมควรเลยแหละ เอาละค่ะ คลิปนี้กล้วยก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้กล้วยกับอารีฟด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า